กินไปชามนึงแล้วขอให้ทำอีกชามนึงใช่ไหมลูก ที่แบบคลุกข้าวให้เขาสองชามใช่ไหม อันเนี้ยเป็นชามที่สามแล้วนะเนี่ย แล้วก็ทอดพริกแห้งเสริมเข้าไปอร่อยมากทุกคนเมนูเนี้ยอร่อย ปลาร้าผัดใส่ไข่ปลาร้าบองผัดใส่ไข่เนาะคือปลาร้าบองที่เขาทำมาสำเร็จแล้วอ่ะมันเป็นปลาร้าผัดแบบสุกแล้วนะ
เชื่อ
อืม
ต้องเชื่อ
เชื่อไหม
โอ้ไม่เคย
พริกแห้งเข้าคอ นี่เลยทุกคนน่ากินมาก อร่อยขั้นสุด อร่อย อร่อยแบบอร่อย เมนูพวกนี้ มันทำให้เราตักข้าวเพิ่มเว้ยเพราะมันอร่อยอ่ะ กินเท่าไหร่ก็แบบไม่อิ่มอ่ะเมนูข้าวหมดหม้อ วันนี้ไม่รู้จะเล่าอะไร เล่าจนเข้าโรงพยาบาลดีกว่า ทุกคนเด็กติดใจ เนี่ยปลาส้มปลาสวายนะเด็กติดใจมากนี่กินไปชามนึงแล้ว ขอให้ทำอีกชามนึงใช่ไหมลูก อร่อยไหม อร่อยอ่ะโอเคเดี๋ยวแม่ทำให้แป๊บนึง นี่ อันนี้เด็กจะชอบมากเลยนะ เป็นปลาส้มปลาสวายอร่อยมากเด็กชอบมากใช่ไหมลูกอ่ะดูหน้าดูหน้าเด็กหิวอ่ะค่ะลูกอ่ะ อร่อยไหมลูก อิ่มแล้วเหรอ จะกินอีก เอา
กินอีกกินอีก
เออเดี๋ยวแม่ทำให้กินอีกโอเคโอเค สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามากินข้าวที่บ้านกันนะโอ้โหแบบเหงื่ออาบมากจะแนะนำทีละอย่างนะอันเนี้ยเป็นปลาส้มปลาสวายที่ซื้อมา2ชิ้นเนี่ย25 บาทนะแต่ว่าลุงอ่ะเคยทำให้เรานะเพราะว่า น้องอ่ะชอบกินเนาะเด็กชอบกิน ปลาส้มปลาสวายอันเนี้ยเขาใช้กระเทียมแล้วก็ข้าวเหนียวอ่ะตำตำตำเข้าด้วยกันแล้วก็ปรุงรสหมักไว้ประมาณ 2-3 วันก็ได้กินแล้วเด็กบอกว่าอะไรอร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยเพราะว่าตอนเนี้ย ที่แบบคลุกข้าวให้เขา2ชามใช่ไหม อันเนี้ย เป็นชามที่3แล้วนะเนี่ย ชามที่3ก็คือแบบกินเยอะเลยวันนี้ แล้วก็ทอดพริกแห้งเสริมเข้าไปอร่อยมากทุกคนเมนูเนี้ยอร่อย แล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่เราแบบชอบกินมากๆก็คือนี่เลย ปลาร้าผัดใส่ไข่ปลาร้าบองผัดใส่ไข่เนาะเป็นแบบ เมนูแบบประจำเลยที่แบบ ไม่รู้จะกินอะไรก็นี่เลย ปลาร้าผัดใส่ไข่อร่อยมาก คือปลาร้าบองที่เขาทำมาสำเร็จแล้วอ่ะมันเป็นปลาร้าผัดแบบสุกแล้วนะ เราก็เอามาแบบใส่กับไข่ใช่ไหมแล้วก็เจียวเจียวเจียวแล้วก็ทอดแบบเนี้ย ทอดให้มันแห้งๆอีกรอบนึงแล้วก็กินกับเนี่ย พริกขี้หนูสวนแล้วก็กินกับแตงนะจ๊ะแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นน้ำพริกเขาเรียกว่าอะไรนะพริกน้ำปลาพริกน้ำปลา วันนี้อร่อย เดี๋ยวจะกินอันนี้ก่อน ปลาส้มปลาสวาย แล้วก็พริกทอด นี่เลยทุกคน เห็นไหมอะ กล้องมันจะมัวๆหน่อยฟืบ
เชื่อ ต้องเชื่อ
เชื่อไหม
เอาเรื่องตรงนี้หายเลย
<coughs> พริกแห้งเข้าคอ
แม่
อร่อย รสชาติก็จะออกแบบเปรี้ยวๆเค็มๆนะ กินกับข้าวแบบเข้ากันมาก อร่อยกลมกล่อมอีกเมนูหนึ่งที่เราจะชิมให้ดูนะ นี่เลยทุกคนน่ากินมาก อร่อยขั้นสุด พริกน้ำปลารสเด็ด เราใช้น้ำส้มสายชูแทนมะนาวนะมะนาวไม่มีวันเนี้ย วันนี้ก็เหมือนรื้อตู้เย็นที่บ้านเราทำชิมพริกน้ำปลากับข้าวแล้วกัน อร่อยแน่นอน อร่อยมาก อันนี้เป็นพริกที่ไม่ค่อยเผ็ดนะพริกเขียวอันเนี้ยใส่เท่าไหร่ก็ไม่เผ็ดไอ้พริกเม็ดเล็กๆอันเนี้ยเผ็ดกว่าวันนี้ไม่รู้จะเล่าอะไร เล่าจนเข้าโรงพยาบาลดีกว่า รอบเนี้ยเป็นรอบที่ไปหาหมอ
ติดตามอาการครั้งที่หนึ่ง
ก็เป็นหอบหืดก็ได้ยามาพ่นอยู่2ตัวตัวหนึ่งอะพ่นตามอาการอีกตัวนึงก็คือเป็นเหมือนแบบยาแก้อักเสบยาฆ่าเชื้อที่แบบว่าแก้โรคหอบหืดเลย ไปรอบนี้ก็หมอให้เหลือตัวเดียวแล้วนะตัวที่แก้โรคหอบหืดก็คือแก้อักเสบนั่นแหละเป็นตัวยาที่แบบ พ่นแล้วต้องบ้วนปาก ตัวนี้ก็พ่นแค่เช้าแล้วก็เย็นนะ แล้วก็ต้องพ่น1 ปี1หลอดพ่นอะ ราคาประมาณ 700-800 อยู่ได้ประมาณ2 เดือน พ่นครั้งละ1กดก็คือชุด1กดแล้วก็ แค่นี้ให้เขาสูดหายใจเข้าสูดหายใจออกประมาณ 4-5 ครั้ง ก็จะมีกระบอกแบบ กระบอกพ่นยาสำหรับเด็กอะ เนี่ยแหละ อ่ะเล่ารวดเดียวเลยเดี๋ยวขอกินก่อนนะ เขาก็แบบทำตามอย่างเคร่งครัดนะไม่ได้แบบงอแงอะไร เพราะว่ารู้ตัวว่าถ้าได้ไปนอนโรงพยาบาลเขาไม่ชอบใช่ไหม เขาไม่ชอบการแบบโดนเจาะน้ำเกลือ โดนเจาะฉีดยาอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่เป็นเด็กเนาะเขาก็แบบ เจ็บนั่นแหละ ตอนนี้ก็ พยายามแบบหลีกเลี่ยงอะไรที่มันกระตุ้นให้เขาแบบ เป็นน้ำมูกหรือว่าภูมิแพ้นะ ตั้งแต่กลับมาจากโรงพยาบาลรอบล่าสุดก็ รู้สึกว่านอนแบบเงียบเลยนะ ไม่มีเสียงหายใจดังๆเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมเมื่อก่อนหายใจดังเหมือนผู้ใหญ่กรนอะ พอเหมือนผู้ใหญ่กรนใช่ไหมแล้วเขาแบบเหมือนพยายามหายใจนะอกเขาก็จะยุบยุบยุบใช่ไหมเวลาหายใจแบบ เราสังเกตได้เลยว่าหน้าอกเขาจะยุบลงไปเยอะ ก็เลยเนี่ยแหละ แต่รอบเนี้ยออกมาจากโรงพยาบาลรอบเนี้ยก็คือหลังจากที่พ่นยาไป1 เดือน แล้วก็ไป follow กับหมอนั่นแหละ อาการเขาก็ไม่มีเลย นอนเงียบมาก นอนเงียบกว่าแม่อีกจ้า ฉันก็มีแบบ <laughs> นั่นแหละ มีกงมีกรนบ้าง เวลาแบบอากาศแบบเปลี่ยนอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาก็คือแบบตอนเนี้ย พ่นยาอยู่ก็ชิลแล้วอะมาดูกันหลังจาก เดี๋ยวอีก3 เดือน 3 เดือนไหม เนี่ย3 เดือนอ่ะกรกฎาเนี่ยต้องกลับไป follow กับหมออีกนะคะ หมอบอกว่าพ่นแบบเนี้ยประมาณ1 ปีแล้วจะต้องกลับไป follow กับหมอตามที่หมอนัดอีกนะ อาจจะได้ยินเสียงพัดลมนะ เพราะว่าตอนนี้เปิดพัดลมแล้วอยู่แล้วพัดลมอ่ะมันดัง เวลากดแบบสายมันจะมีเสียงกึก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 สงสัยมันจะไปแล้วแหละ มันน่าจะเสียแล้ว ก็จะมีเสียงหน่อยนะทุกคน เนี่ยอร่อยมากทุกคน พริกแห้งเนี่ยโคตรจะเผ็ดเลย เป็นพริกจินดาที่แบบเผ็ดมาก ไปร้านเนี่ย พริกอะเขาจะมีระดับความเผ็ดบอกเราด้วยนะ ว่าเราอยากแบบได้เผ็ดมากเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเว้ย ก็ได้มาเนี่ยแหละ เลือกเผ็ดมากมาโอ้โหกัดไปทีแบบขึ้นจมูกเลยเมื่อกี้คือแบบ ฮึบเลยอะเดี๋ยวกินให้ดูนะ มันขึ้นจมูก แต่มันต้องกินอะเพราะมันอร่อย สุดยอดอร่อยมากนี่อันเนี้ยคือ the best the best ไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ ปลาร้าบองต้องเป็นเจ้านี้เท่านั้นนะ ไม่มีสลากไม่มีอะไรติดนะว่า ติดต่อซื้อกับใคร เพราะว่าซื้อแบบ ร้านค้าที่บ้าน กระปุกละ10 บาท ไข่1 ฟองได้เมนูนี้เลย สุดยอด อร่อยสุดยอด ไม่ต้องเติมอะไรเลย กินกับแตงแบบ เข้ากันมาก ปลาสวายถ้าเอามาแกงอะไรเงี้ยแถวบ้านจะมีแบบแกงปลาสวายอะไรเงี้ยเราไม่ค่อยกินน้ำมันมันอะไขมันมันเยอะ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบปลาส้มปลาสวายเงี้ยเรากิน อร่อย อร่อยแบบอร่อย อร่อยทุกอย่าง เมนูพวกเนี้ย มันทำให้เราตักข้าวเพิ่มเว้ยเพราะมันอร่อยอะ กินเท่าไหร่ก็แบบไม่อิ่มอะเมนูข้าวหมดหม้อ พริกแห้งแบบขึ้นจมูกอ่ะ สุดยอดอ่ะ อร่อยสุดๆไปเลยนะจ๊ะ ไม่รู้จะคุยอะไรแล้วอะคลิปมันจะยาวไปไหม เอางี้ดีกว่าไว้ <coughs> ฉุนพริกไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมีเรื่องอะไรมาเมาเดี๋ยวจะมาทำคลิปแบบนี้เมาเนาะถ้าเป็นคลิปเมาก็จะมานั่งทำแบบทำกับข้าวแล้วก็กินข้าวที่บ้านอะไรอย่างงี้ก็เมามอยกันไปสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ดิฉันทำคลิปด้วยนะบ๊ายบายจ้า อร่อยสุด